พี่ครับตอนนี้เกี่ยวกับคดีมีอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
อ๋อความคืบหน้าของคดีกรณีที่ว่า ข่มขืน เด็กสาวอายุ17 ปีนะครับ ทางฝ่ายตำรวจเมื่อวานนี้ก็ได้นำตัวผู้เสียหายนะครับก็ น้องหนึ่งนามสมมุตินะครับ ก็เข้าตรวจเช็คร่างกายว่ามีร่องรอยของการถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่านะครับซึ่งเพื่อจะใช้เป็นหลักฐานในการออกหมายจับนาย ปราโมทจิตสงัดผู้ก่อเหตุนะครับ แล้วก็เราก็ได้เข้าไปกดดันในพื้นที่กับเครือข่ายของนายปราโมทจิตสงัด ไม่ว่าจะเป็น แฟนของผู้เสียหายแล้วก็พี่ชายแฟนนะครับเบื้องต้นเนี่ยเขาก็ให้การภาคเสนะครับปฏิเสธแต่ว่า ตรวจสารเสพติดในร่างกายแล้วมีสารเสพติดผมก็ดำเนินการ บันทึกจับกุมข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่1เมทแอมเฟตามีนโดยผิดกฎหมายไปก่อนเพื่อ เป็นหลักประกันชั้นหนึ่งว่าป้องกันการหลบหนีนะฮะแต่ถ้าเกิด เมื่อเราได้ตัวต้นเหตุเนี่ยถ้าเกิด2คนนี้เขาไม่เกี่ยวข้อง ก็โดนแค่คดีเสพ แต่ถ้าเกี่ยวข้องมันก็จะกลายเป็นคดีค้ามนุษย์ทันทีเพราะว่าการใช้คนเนี่ยไปเป็นเครื่องต่อรองแลกเปลี่ยนหักค่ายาเนี่ยมันเป็นการทำ ที่ผิดกฎหมาย นะครับเข้าข่ายค้ามนุษย์ทันทีและเด็กก็อายุต่ำกว่า18เป็นผู้เยาว์ด้วย นะครับในส่วนของชั้นออกหมายจับผมคิดว่าฝ่ายตำรวจน่าจะออกหมายจับวันนี้ได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราเข้าไปกดดันในพื้นที่ ซึ่งจริงแล้วเนี่ย ฝ่ายปกครองและฝ่ายตำรวจเข้าไปเนี่ย พวกเครือข่ายยาในบริเวณเขาพระเนี่ยค่อนข้างจะรู้ ว่า มีความเคลื่อนไหวของเจ้าที่เป็นยังไงเนี่ยเขาจะมี ต้นทางสังเกตแล้วก็ส่งข่าวในกลุ่มไลน์ทันทีเขาก็จะรู้ทันทีเวลาเราเข้าไปก็จะไม่เจอและหรือส่วนใหญ่เนี่ยเขารู้จริงๆเนี่ยเขาก็จะหลบขึ้นเขา ทางเส้นทางธรรมชาติซึ่งเขาได้ศึกษาเส้นทางไว้อย่างดีว่าถ้ามาอย่างเงี้ยต้องขึ้นทางไหน เขาจะรู้วิธีหลบหลีกนะครับขึ้นไปถึงสันเขาเลยนะครับเพราะผมถามมาเมื่อวานเนี้ยเราได้ผู้ต้องหาเครือข่ายมา4คนนะครับก็จะเป็น เจ้านัทเจ้ามอสนะครับเจ้าโย นะครับพวกนี้ก็จะให้ข้อมูลมา สำหรับผลของการกดดันครั้งนี้แล้วก็การติดตามไล่ล่าของทางฝ่ายตำรวจด้วย ก็ทำให้ทางญาติของผู้ก่อเหตุโดยเฉพาะมารดาซึ่งอยู่ประเทศเยอรมันทราบข่าว ก็ได้ประสงค์จะ นำผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวนะครับก็คงจะ ได้มีการติดต่อเบื้องต้นแล้วแต่ว่าเป็นวันวอเวลานอนไหนเนี่ยยังไม่ทราบแน่ชัดก็จะเข้ามามอบตัวกับฝ่ายปกครองเพราะว่า ต้นเรื่องก็คือผู้เสียหายเนี่ย มาแจ้งกับทางฝ่ายปกครองไว้มาร้องไว้ที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ ซึ่งเราก็จะให้ความธรรมถ้าเขายินดีเข้ามอบตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมจะได้ ทราบเรื่องราวที่แท้จริงว่าต้นสายปลายเหตุมันเป็นยังไงนะครับ ว่ามันเกี่ยวข้องกับการที่นำผู้หญิงมาขัดดอกหักล้างค่ายาหรือเปล่า หรือว่าเป็นการกระทำความผิดส่วนบุคคล ที่ ต้องการล่วงละเมิดทางเพศของบุคคลนี้กักขังหน่วงเหนี่ยวทำให้สูญเสียสภาพ
ครับ
รวมทั้งพรากผู้เยาว์ซึ่งตรงเนี้ยตัวละครที่เด่นชัดก็รออยู่ที่คุณปราโมทย์ นายปราโมทย์ จิตสงัดหรือไมเคิลตัง แล้วก็มีตัวละครอย่างที่เราตามตัวอยู่นะครับนายเล่นะครับเป็นตัวกลางที่เชื่อมระหว่างกลุ่มของ แฟนสาวผู้หญิงกับกลุ่มของนายไมเคิลตัง
ครับ
ก็คือนายธงศกรห่อคำ ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเห็นข่าวแล้วนายเล่เข้ามามอบตัวซะนะครับ เพราะว่า ยังเชื่อมั่นว่าน้องก็เป็นตัวการที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องนี้เรื่องครั้งนี้เพราะว่า คนเรานะครับถ้าหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยแล้ว มีลูกสาวเนี่ยอายุขนาดนี้แล้วถูกกระทำอย่างนี้นะ มันผมเห็นเลยนะครับว่า ความเสียใจของคนที่เป็นพ่อแม่เนี่ยมันร้ายแรงขนาดไหน ผมขนาดไม่ใช่ญาติเนี่ยผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกสะท้อนใจนะฉะนั้นเนี่ย ช่วงไม่กี่วันเนี่ยผมต้องกดดันยังไงต้องมาให้มอบตัวให้ได้นะครับก็ฝากไว้ครับ
บนเส้นที่เส้นทางที่เราหาเบาะแสของนายโมดเนี่ยครับช่วยขยายความว่ามันมีเครือข่ายที่อยู่หน้ามีคนคอยแจ้งข่าวตลอดอะครับเวลาเจ้าหน้าที่เข้าไป
คือเครือข่ายของเขาเนี่ยนะฮะ นายปราโมทเนี่ยก็เป็นเอเย่น ในระดับท็อปนะฮะของพื้นที่ คือบ้านพักเขาจะอยู่ที่หมู่3สาริกาแต่ว่าในพื้นที่ตรงนั้นคงไม่ได้ดำเนินการพื้นที่ที่เขามีเครือข่ายเนี่ยจะส่วนใหญ่จะอยู่แถวเขาพระ นะครับ ดังนั้นเวลาเข้าพื้นที่เนี่ยเขาก็จะมีเครือข่ายคือพวกนี้นะจะมีกลุ่มไลน์กลุ่มเฟซของเขา เวลาเคลื่อนไหวเจ้าหน้าที่เคลื่อนไหวเนี่ยเขาก็จะรู้นะฮะหรือแม้แต่กระทั่งข่าวสารหรือแม้แต่ข่าวสารท้องถิ่นเขาก็จะติดตาม อย่างเมื่อวานเนี่ยผมให้เจ้านัทเนี่ยพี่ชาย แฟนของผู้เสียหายเนี่ยติดต่อกับนายเล่เนี่ยเขายังรู้ถึงความเคลื่อนไหวว่าเราดำเนินการอะไรยังไงเพราะเขาติดตามมาข่าวสาร แล้วเขาก็ยังมีช่องทางที่เขารู้ว่าเราต้องการอะไรยังไงกดดันยังไง นะครับก็เชื่อว่าเนี่ย ถ้าเกิดออกข่าวไปเนี่ยถ้าธงศกรหอคำดูอยู่ เป็นไม่ได้เข้ามอบตัวซะนะครับ
คนนี้ใครอ่ะ แม่แม่ไอ้
คืบหน้าคดีนี้สรุปแล้วเป็นยังไงคะเบื้องต้น
อ่าฮะณวันนี้นะฮะณวันนี้เราก็ ตัวน้องผู้หญิงเนี่ยเพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้ตอนเช้าติดต่อมาทางโทรศัพท์ที่เราพยายามประสานเข้าไปนะฮะแล้วก็บอกว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนเราก็ไปรับตัวแล้วประมาณเนี่ยเราก็สอบสวนปากคำเบื้องต้นก็ได้ความว่า
ค่ะ
เขา ได้ไปกับ
นายปราโมท
นายปราโมทตามที่เป็นข่าวนะฮะไปอยู่ก็ประมาณตั้งแต่คืนวันอาทิตย์ประมาณ
ค่ะ
2-3 คืนนะฮะแล้วก็มีการข่มขืนโดยไม่ยินยอมนะฮะ
ค่ะ
ก็ หลังจากนั้นก็ให้เขากลับบ้านได้นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งในวันนี้เนี่ยในวันนี้ก็มีการนักสอบสวนตามวิทยาของเด็กนะฮะ
ค่ะ
ที่ร่วมกับสหวิชาชีพตอนนี้กำลังสอบสวนอยู่นัดไว้บ่าย
สอบอยู่
2 โมง ก็หลังจากนี้วันพรุ่งนี้เราจะพยายามที่จะขออนุมัติศาลออกหมายจับเสนอสำนวนขออนุมัติศาลออกหมายจับ
สรุปตอนนี้ค่ะเห็นเบื้องต้น นายมอสซึ่งเป็นแฟนของน้องผู้หญิงเนี่ยออกมาให้การแล้ว
ครับ
ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้รู้เห็นเกี่ยวกับการนำตัวผู้หญิงน้องผู้หญิงไปให้นายปราโมท
คือเราพยายามที่จะติดต่อนายมอสตั้งแต่วันแรกๆแล้วที่ทางผู้ปกครองของผู้หญิงเนี่ยน้องผู้หญิงเนี่ย มาพบเรานะฮะแต่ว่าน้องเขาพยายามที่จะยังไม่มานะเราไปตามที่บ้านแล้วด้วยส่วนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ อืม อืมอืม เอ๊ะทั้งหมดทั้งมวลนี่มันเป็นเพราะขบวนการค้ายาเสพติด ที่มีปัญหากัน
วัยรุ่น วัยรุ่นน่าจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งคนที่พาน้องผู้หญิงไปกับ เพื่อนหรือว่าแฟนของน้องผู้หญิง
อืม
ทั้งสองคนน่าจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
อืม ก็แสดงว่าเอาง่ายๆคือเป็นลักษณะของกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ที่มีปัญหากันโดยที่น้องเนี่ยก็เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยน้องผู้หญิงเนี่ย
น้องผู้หญิงไม่ทราบว่าจะไปเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าอย่างไรนะฮะเพราะว่าตอนไม่ทราบอันนี้ข้อเท็จจริงไม่ทราบแต่ว่า
ค่ะ
ในกลุ่มที่เป็นผู้ชายน่าจะมีส่วน
นายปราโมทเนี่ยเห็นบอกว่าเพิ่งพ้นโทษออกมา
ใช่ใช่เพิ่งพ้นโทษมีคดีเคยก่อคดีหลายครั้ง
อืม
แล้วก็ตามประวัตินะฮะตามประวัติที่ข้อมูลก็มีคดีเกี่ยวกับเพศหลายครั้งด้วยแล้วก็มีคดียาเสพติด
อืม ถือเป็นแบ็คลิสต์ของพื้นที่เราเลยไหมคะนายปราโมทเนี่ย
เขาเพิ่งพ้นโทษออกมาแต่ว่าก็อยู่ใน รายชื่อที่ติดตามเฝ้าระวัง
อืม
อะไรอย่างนี้
อืมเพิ่งพ้นโทษออกมาอย่างนี้ออกหมายจับนี่คือจะเป็นนายปราโมทกับอีกคนนึงไหมคะหรือว่าทั้ง ประมาณกี่คน
เท่าที่สอบถามน้อง สอบปากคำน้องเมื่อวานนี้เบื้องต้นก็ยังมีแค่คนเดียวนายปราโมท
อืมนายปราโมทคนเดียวแต่ส่วนทีนี้มันมีเกี่ยวกับเรื่องขบวนการค้ายาเสพติดอะค่ะผู้บังคับเคยได้รับข้อมูลกลุ่มนี้ไหมคะนายเล่แก๊งหลังเขา
ก็ จริงๆแล้วตามชื่อเล่นเนี่ยเรามีชื่อจริงอยู่ซึ่ง เหล่านี้ก็ยังเป็นเยาวชนอยู่นะครับแล้วก็เคยมีปัญหาที่ถูกจับกุมเรื่องการเสพยาเสพติดครับ
อ๋อ ก็เหมือนว่าถูก
แต่ว่าไม่ได้เป็นผู้ค้านะฮะเป็นผู้ที่ซื้อเป็นผู้ที่เสพ
ผู้เสพคือเหมือนแบบเสพไปวันวันหนึ่งแล้วก็โดนจับแล้วก็บำบัดแล้วออกมาก็มีวนอยู่อย่างนี้ไหมคะ
ก็วนเวียนอยู่ ซึ่ง 3-4 คนนี้เราก็ทราบชื่อเล่นทราบชื่อ จริงนะครับเพราะว่าก็คุ้นเคยกับการไปบ้านเขาไปตรวจอะไรอย่างเงี้ยในตรวจการตรวจพื้นที่ของฝ่ายสืบสวนนะฮะพอเอ่ยมาว่านี่ก็รู้ว่าอยู่บ้านนี้ซอยนี้อะไรประมาณ
พฤติกรรมของนายปราโมทย์น้องได้เล่าให้ฟังไหมคะว่าเขาถูกข่มขืนเนี่ยโดยการมีการซ้อมทุบตีทำร้ายไหมหรือกักขัง
เบื้องต้นก็ไม่มีการทำร้ายร่างกายก็ไม่มี เท่าที่สอบถามจากพนักงานสอบสวน
แต่ว่าขังไว้ในบ้านไม่ให้ออกมา
ครับก็มีการเก็บโทรศัพท์ไว้แล้วก็ปิดโทรศัพท์นะฮะซึ่งทางผู้ปกครองแล้วก็ทางตำรวจ
อืม
ก็พยายามที่จะติดต่อเข้าไปก็ไม่สามารถติดต่อได้
ณตอนนี้ได้เบาะแสบ้างยังคะ
ก็เราก็ พยายามสืบสวนจาก ในย่านที่เขาภูมิลำเนาเขาส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็ จากน้องข้อมูลของน้องที่เขาได้พาไป
มีรายงานล่าสุดว่าอยู่แถวปากช่อง จุดเกิดเหตุ
อันนี้ก็เป็นจังหวัดที่ ที่
อืมคาดว่าพรุ่งนี้ออกได้เลยไหมคะหมายจับ
เราไป จะพยายามอย่างนั้นนะครับ
ในข้อหาอะไรบ้างคะ
ก็มีในเรื่องของข่มขืนนะฮะแล้วก็พรากผู้เยาว์แล้วก็พาไปเพื่ออนาจาร
มีกักขังหน่วงเหนี่ยว
สามข้อหาหลักๆครับใช่
กักขังหน่วงเหนี่ยวด้วยไหมคะ เป็นสี่
ใช่
สี่
ประมาณ
โอเคโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ